สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิมลสิริแสนศรีมนค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยวรรณ นามเขตค่ะ
ดิฉันนางสาวนิตยา มนตรีค่ะ
และดิฉันนางสาวพิยดาภาอำนาจค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคม วันนี้จะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง การศึกษาหาสมการเส้นสัมผัสร่วมทั้งหมดของวงกลมสองวงใด ๆ ด้วยเรขาคณิตวิเคราะห์และภาคตัดกรวยค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ วงกลมเป็นรูปเรขาคณิตพื้นฐานที่เก่าแก่ในประวัติศาสตร์ ซึ่งอยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนาน องค์ประกอบของวงกลมนะคะ ประกอบด้วย เส้นรอบวง จุดศูนย์กลาง คอร์ดเส้นผ่านศูนย์กลาง รัศมี และที่สำคัญเลยคือเส้นสัมผัสค่ะ ซึ่งเส้นสัมผัสนะคะ สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลม การออกแบบกลไกการหมุน การสร้างระบบจำลอง และการออกแบบเส้นทางในทางเรขาคณิตประยุกต์ค่ะ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง การศึกษาหาสมการเส้นสัมผัสร่วมทั้งหมดของวงกลมสองวงใด ๆ ด้วยเรขาคณิตวิเคราะห์และภาคตัดกรวยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ข้อดังนี้ค่ะ 1. เพื่อศึกษาหาสมการเส้นตรงที่สัมผัสวงกลมและผ่านจุด P 2. เพื่อศึกษาหาสมการเส้นสัมผัสร่วมทั้งหมดของวงกลม 2 วงใด ๆ ขอบเขตการศึกษานะคะ ศึกษาหาสมการเส้นสัมผัสร่วมทั้งหมดของวงกลม C1 และ C2 ใด ๆ ที่มีสมการเป็นดังนี้ค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะนะคะ จากบทนิยามที่ 7 เส้นสัมผัสร่วมให้ C1 และ C2 เป็นวงกลมที่ C1 ไม่อยู่ภายใน C2 หรือ C2 ไม่อยู่ภายใน C1 เส้นตรง L เป็นเส้นสัมผัสร่วมของวงกลม C1 และ C2 ก็ต่อเมื่อ L เป็นเส้นสัมผัสวงกลม C1 และ C2 ค่ะ ข้อสังเกตจะมีทั้งหมด 2 ข้อดังนี้ค่ะ 1. เส้นตรง L1 และ L2 ที่มีรูปลักษณะดังนี้ จะเรียกว่าเส้นสัมผัสร่วมตรง 2. เส้นตรง L1 และ L2 ที่มีรูปลักษณะดังนี้จะเรียกว่าเส้นสัมผัสร่วมไขว้ค่ะ
และเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบสมการมี 2 โปรแกรมดังนี้ค่ะ โปรแกรม GeoGebra Classic 6 และโปรแกรม Symbolab ค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นผลการดำเนินการค่ะ ซึ่งผลการดำเนินการแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 ผลการศึกษาหาสมการเส้นตรงที่สัมผัสวงกลม และผ่านจุดภายนอกวงกลม P ซึ่งจะเป็นไปตามทฤษฎีบทที่ 7 ค่ะ ถ้าวงกลม C ที่มีสมการเป็นดังต่อไปนี้ และ P เป็นจุดภายนอกวงกลม C และสมการเส้นตรงที่สัมผัสวงกลม และผ่านจุด P คือ y ลบ y 1เท่ากับ m ลบบวก tan arc sin r ส่วน b ส่วนด้วย 1 บวกลบ m tan arc sin r ส่วน b คูณด้วย x ลบ x 1ค่ะ เมื่อ m แทนความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุด hk และ p D แทนระยะห่างระหว่างจุด HK และ P ค่ะ เราสามารถพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ 7 ได้ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้วงกลม C ที่มีสมการเป็นดังต่อไปนี้ และ P เป็นจุดภายนอกวงกลม C จากบทนิยามที่ 4 จะได้ว่าวงกลมมีจุดศูนย์กลางที่ Q และมีรัศมียาว R หน่วย ดังรูปค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ลากเส้นตรงจากจุด P ให้สัมผัสกับวงกลม C ที่จุด A และจุด B ได้เป็นเส้นสัมผัส L1 และ L2 ที่มีความชันเป็น M1 และ M2 ตามลำดับดังรูปค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ลากเส้นตรงจากจุด P ไปยัง Q ได้เป็นเส้นตรง L3 ที่มีความชัน M จากทฤษฎีบทที่ 4 จะได้มุม QAP และมุม QBP เป็นมุมฉากค่ะ และกำหนดทีต้าเป็นมุมจาก L1 ไปยัง L3 ดังรูปค่ะ ขั้นตอนที่ 4 จากบทนิยามที่ 3 เส้นตรง L3 มีความชัน M ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 จากทฤษฎีบทที่ 3 ระยะห่างระหว่างจุด Q และ P คือ D ขั้นตอนที่ 6 จากบทนิยามที่ 1 และบทนิยามที่ 2 จะได้ทีต้าเท่ากับ arc sin r ส่วน d ค่ะ ขั้นตอนที่ 7 จากทฤษฎีบทที่ 2 จะได้ m 1 เท่ากับ m ลบแทนทีต้าส่วนด้วย 1 บวก m แทนทีต้าค่ะ ขั้นตอนที่ 8 จากบทนิยามที่ 3 เมื่อแทนค่าจากข้อพิสูจน์ที่ 7 และข้อพิสูจน์ที่ 6 จะได้สมการเส้นตรง L1 ซึ่งเป็นเส้นตรงที่สัมผัสวงกลมและผ่านจุด P คือสมการดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 9 เราจะทำตามทำนองเดียวกันกับข้อ 4 ถึงข้อ 8 จะได้สมการเส้นตรง L2 ซึ่งเป็นเส้นตรงที่สัมผัสวงกลมและผ่านจุด P เป็นสมการดังต่อไปนี้ค่ะ และขั้นตอนที่ 10 จากข้อ 8 และข้อ 9 ดังนั้นสมการเส้นตรงที่สัมผัสวงกลมและผ่านจุด P คือสมการดังต่อไปนี้ จบการพิสูจน์ค่ะ
และในส่วนที่ 2 นะคะ คือผลการศึกษาสมการเส้นสัมผัสร่วมทั้งหมดของวงกลม 2 วงใดๆค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ทฤษฎีนะคะ คือทฤษฎีบทที่ 8 สมการเส้นสัมผัสร่วมตรง ถ้าวงกลม C1 และ C2 มีสมการเป็นดังนี้ แล้วสมการเส้นสัมผัสร่วมตรงจะมีสมการเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถพิสูจน์ได้ดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เราจะให้วงกลม C1 และ C2 มีสมการเป็นดังนี้ จากบทนิยามที่ 4 นะคะ จะได้ว่าวงกลม C1 และ C2 มีจุดศูนย์กลางที่ A รัศมียาว R1 หน่วย และมีจุดศูนย์กลางที่ B รัศมียาว R2 หน่วยตามลำดับดังรูปค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะลากเส้นตรง L1 จากจุด P ให้สัมผัสกับวงกลม C1 และ C2 ที่จุด D และ C และลากเส้นตรง L2 จากจุด P ให้สัมผัสกับวงกลม C1 และ C2 ที่จุด X และ Y ตามลำดับ ซึ่งจากบทนิยามที่ 7 นะคะ เส้นตรง L1 และ L2 จะเป็นสมการเส้นสัมผัสร่วมตรงของวงกลม2วงค่ะ ขั้นตอนที่ 3 จากทฤษฎีบทที่ 4 จะได้ว่ามุม ADP และมุม BCP เป็นมุมฉากค่ะ ขั้นตอนที่ 4 จากทฤษฎีบทที่ 5 6 และบทนิยามที่ 3 จะได้ว่าเส้นตรง AP และเส้นตรง BP แบ่งครึ่งมุม DPX ดังนั้นจุด A B และ P จะอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน และมีความชันเป็น m ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 จากข้อ 4 จะพบว่ารูปสามเหลี่ยม ADP มีความคล้ายกับรูปสามเหลี่ยม BCP จากบทนิยามที่ 6 จะได้ AB ต่อ BP เท่ากับ R1 ลบ R2 ส่วนด้วย R2 ค่ะ ขั้นตอนที่ 6 จากทฤษฎีบทที่ 1 จะได้จุด P เป็นดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 7 จากทฤษฎีบทที่ 3 ระยะห่างระหว่างจุด A B และ P เป็น D1 และ D2 ตามลำดับดังนี้ค่ะ และขั้นตอนที่ 8 นะคะ จากทฤษฎีบทที่ 7 จะได้เส้นตรง L1 และ L2 มีสมการเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ จบการพิสูจน์ ทฤษฎีที่ 9 เส้นสัมผัสร่วมไขว้ ถ้าวงกลม C1 และ C2 มีสมการเป็นดังนี้ และสมการเส้นสัมผัสร่วมไขว้จะมีสมการเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ และในการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ 9 นะคะ จะพิสูจน์ในทำนองเดียวกันกับทฤษฎีบทที่ 8 ค่ะ
ซึ่งข้อสังเกตนะคะจะมีทั้งหมด 2 ข้อดังนี้ค่ะ 1. ทฤษฎีบทที่ 8 ถ้า 1 บวกลบ m tan arc sin r ส่วน d มีค่าเท่ากับ 0 จะได้สมการเส้นสัมผัสร่วมตรงเป็นดังสมการนี้และดังรูปนี้ค่ะ 2. ทฤษฎีบทที่ 9 จะไม่เป็นจริงเมื่อ r 1บวก r 2มากกว่า d จะไม่มีเส้นสัมผัสร่วมไขว้ดังรูปนี้ค่ะ
และสำหรับสุดท้ายนี้จะเป็นสรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะคะ 1. สมการเส้นตรงที่สัมผัสวงกลมและผ่านจุดนอกวงกลม P ได้ออกมาเป็นทฤษฎีบทที่ 7 ดังนี้ค่ะ 2. สมการเส้นสัมผัสร่วมทั้งหมดของวงกลม 2 วงใดๆ ได้ออกมาเป็นทฤษฎีบทที่ 8 สมการเส้นสัมผัสร่วมตรงเป็นดังนี้ค่ะ และทฤษฎีบทที่ 9 เส้นสัมผัสร่วมไขว้ได้ออกมาเป็นดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้สร้างสมการเส้นตรงที่สัมผัสวงกลม และผ่านจุด P 2. ได้สร้างสมการเส้นสัมผัสร่วมทั้งหมดของวงกลม 2 วงใด ๆ และ 3 ได้นำความรู้เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ และภาคตัดกรวยมาใช้วิเคราะห์สมการเส้นสัมผัสร่วม และสุดท้ายนี้จะเป็นข้อเสนอแนะนะคะ ในระดับที่สูงขึ้นเราสามารถวิเคราะห์และหาสมการเส้นสัมผัสร่วมของภาคตัดกรวยประเภทอื่น ๆ เช่น วงรีหรือไฮเพอร์โบลา และยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในโจทย์ปัญหาทางวิศวกรรมและฟิสิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้
ไอคลิปก่อนที่จะถ่ายอีกคลิปก่อนจะตัดอะ ยังอยู่ปะ คิดว่าคลิปนั้นน่าจะได้กว่า
เหี้ยวะมันก็บ่ดีอยู่นะ